เขาเจ้าได้หลายบ่ป่าที่ผ่านมา
เขาได้มันว่าได้เกือบสองแสนเขาได้โตดนี่สิเขาซื้อน้ำอันนี้
โอ้
เขาบ่ปาเลยเขาจะเถื่อใดเขาบ่เขาเขาก็ซื้อของเขานะ
อืม
เรือเขาก็เขางวดงวดสองเก้าเขาก็ได้สอง
ค่ะ
ได้
เก้ามันสิมาคู่ลางเนาะคู่อันอันนี้คู่ลางเขาสิจับจับเด็กอันนี้มาจับเด็กเก่ามาอันลงลางนะมันสิเขาคู่ลางข้างล่างไงเห็นบ่ถ้าเขาสองตัวมันสิเขาไปข้างล่าง
แต่งวดที่ผ่านมาก็ถูกบ่ทั้งล่างทั้งบนเนาะป่าเนาะ
สูตรนี่นะ ป้าเห็นป้าเห็นเขาเฮ็ดป้าเลยอมสูตรเขามาเฮ็ด <laughs> ได้ของเขามาเขาโต๊ะตรงงวดแรกเขาโต๊ะตรงบางงวดมามันมันก็มาเขาเพี้ยนซับเขาเพี้ยนน่ะก็เอาบ่ถือมันบอกเขาจับคู่บ่ถือมันก็เขาซับ
ค่ะ
นี่ของเพิ่น
ก็คืองวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่างว่าบอกคุณบอกอยู่แล้วว่า
เขาทั้งบนทั้งล่าง ก็บอก
อืม
แปดสามศูนย์
อยู่ ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เออศูนย์แปดสามแมนอยู่ศูนย์แปดสาม
มันออกสามศูนย์แปดมันบอก
แมนครับสามศูนย์แปดแล้วก็สามศูนย์
สามศูนย์แปด ข้างล่างกับสามศูนย์เขา
แม่นค่ะ
แมน
ทั้งบนทั้งล่าง
ถ้าตัดเลนนั่นได้ทั้งบนทั้งล่างกลับไปกลับมานั่น
อืมได้ทั้งบนทั้งล่าง
มันยังยังบ่ได้
ตรงพร้อม
ป้าก็นั่งเบิ่งอยู่กับไอ้นุ่นแม่นมันสิมาสามตัวนี่บ่หน่อยตกปงนี่บ่ว่าอยู่ก็นั่งเบิ่งแล้วก็บ่ซื้อซื้อแต่เลขงาสารวัน
<laughs>
จ้ะ
เลยเลยซื้อสามหนึ่งบัดนี้ยาให้สามหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สุยได้เนาะ
อุ้ยสวยจริง
สุยได้เลขแล้วให้มาสามหนึ่งแล้วบอกว่าเน้นสามหนึ่งเด้อเราบอกอยู่แล้ว
บ่ เน้นสามหนึ่ง
สุย
แมน
คันแม่นซื้อขึ้นซื้อลงก็ก็อาจจะถูกอยู่เนาะ
ลงสามศูนย์
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้มาตรงตรงก็เราเรา
แมน
เพิ่นให้มา
ส่วนมากก็เล่นตรงตรง
เพิ่นให้มายายไผ่ก็เว้าอยู่ท่านอยากได้รถอยากได้คันแบบนี้บ่เพิ่นก็หัวอักอักตัวใดนาคว่ามันปูหัวหล่อเพิ่นหัวอัก
แมน
ถ้าซุมนี้อยู่นนทบุรีเขาอยู่เขาอยู่
ไว้ไม่ออกเลขรถยายไผ่
รถที่เพิ่นซื้อไปไปให้ผู้นั่นบ่
แม่นเพิ่นเพิ่นที่พาไปพาไปเอา
โอ้เลขเลขเลขขั้นเพิ่นว่าไป
รถที่พาไปเอาเอออยากได้คันแบบจังซี่บ่เพิ่นว่ากูอยากได้ปิกอัพเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นให้ปัญหาน่ะ
จะได้ปิกอัพ
ก็เฮาก็บ่ได้ตีปัญหาเนาะมันเป็นปัญหา
อัน ยายไผ่ก็สี่ใส่อยากได้แบบคันนี้บ่นั่นน่ะหกศูนย์หกอันหกศูนย์สามศูนย์นี่บ่เพิ่นว่าเลขท้ายก็เว้าอยู่ใด
โอ้
บ่แม่นบ่เว้าได้ที่ไปเอาน่ะก็ไปกันบ่หลายเนาะไปหน่อยๆ
น่าสิเขียนใส่นำแหน่ก็บ่เนาะ
ยายไผ่มันก็ซื้อซื้อทิมๆวัยรุ่นก่อนเพิ่นว่าสามศูนย์ร้อยหนึ่ง
เจ้าของเจ้าของรถน่ะนะครับท่านผู้ชม
เพิ่นก็ได้รถ ได้ลอตเตอรี่สองใบ
เออ
ก็ไข่อยู่เหมือนผู้ปาผู้พาไปบ่ถือพ่อบาทเว้าซื่ออย่าลืมเด้อพากันเว้ากันอยู่ใดศูนย์กับหนึ่งมาตัวเดียวกันใดมันน่ะยังบ่ซื้อได้น้องอ้ายปะมันสิบ่ได้ก็บ่อยากซื้อพ่อแม่
ค่ะ
เออแต่แต่ก็แม่นอยู่ป่าพูดจะบอกอยู่เรื่อยๆศูนย์กับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน
เว้า ถ้ามีศูนย์ป้าสิเว้าประจำ
คำเว้าคำนี้ตลอดละในมื้อนั้นบ่เว้า
แม่น
เว้านำกะมื้อนั้นเว้าอยู่
เลย ในมื้อนั้นบ่เว้าเลย
เว้าคือกันเว้าอยู่ผมได้ยินอยู่เว้าอยู่เว้าอีหลี
เว้าอยู่ เว้าอยู่
พอพูดแล้วจะบอกตลอดครับว่าสามศูนย์กับหนึ่งนี่เป็นตัวเดียวกันแล้วจะบอกตลอด
เว้า โทรโทรไปบอกยายหน่อย โทรไปบอกยายหน่อยก็ว่าอย่าลืมหนึ่งกับศูนย์เด้อเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นสามหนึ่งยาเน้นสามหนึ่งว่าซั่น ก็บอกเพิ่นของปูนั่นอิหยังล่ะ
เอาปู
สอง
สองเจ็ดแปด
สองแปดเก้าโอ้สองเจ็ดแปดเนาะเออ
สองเจ็ดแปด ครับ
เด้อคอยเน้นแต่ห้องยาได้บางหันกับห้องยาได้เข่าก็เว้าเพิ่นบอกเพิ่น
แต่ว่าพูดก็บอกอยู่ว่าให้เน้นของยาเน้นสามหนึ่งเด้อประพูดว่าให้เน้นสามหนึ่ง
เออ มา ป้าว่าอยู่ ว่าอยู่แต่ผู้ว่าก็บ่เอาคือกันก็บ่น่าเสียใจผู้ถือบ่ถือก็บ่เสียใจผู้ไปเอาก็บ่บ่อันนี้เนาะ
คนก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้อยู่ค่ะบ่ได้จักสิเฮ็ดจังได
อืม
ไสค่ะ
ก็ก็
ค่ะ
ป้าพูนขอขอเบิ่งเลขคำนวณที่ป้าพูนคำนวณเมื่อกี้หน่อยจ้ะ
ถ้ามี คำนวณมันจะได้แค่นี้จับให้แค่นี้ จับคู่ให้แค่นี้ ถ้าจับเบิดมันหลายคู่อยู่ไหน
อ่า
มันจะ
ต้นต้นนี้ก็คือตัวเก่งเนาะค่ะเนาะค่ะป้า
ต้นต้นต้นนี้เป็นเป็นเลขของคุณหมอเพิ่นได้สามงวดว่าหันเพิ่นก็ได้สาม
คุณหมอเพิ่นมา
อืมงวดนี้ก็ได้สาม
งวดนี้ป้ากันนี่นี่ตัวของป้าเนี่ยมันจะมาตัวนี้นี่เขาเอาตัวกลางนี่เป็นตัวเก่งว่าหันป้ามาศูนย์แห้งป้าให้เจ้าศูนย์นั่นได้เลย
อืม แม่นค่ะ
มันศูนย์แปด
ปะปะพูนเว้าอยู่
ศูนย์แปดสาม
แม่นค่ะ
แต่ว่าให้แปดมันก็ถือให้สามก็ถือให้ศูนย์ก็ถือ เพราะมันเข้าทั้งสามตัว
มันก็ถือว่าได้สามตัวเนาะ <laughs> ที่ว่ายังไง
แต่ว่ารอบนี้ป้าให้มา หกบ่รอบนี้ของป้า
แม่ ให้หก
ของคุณหมอสาม
เพราะว่ามันมาเข่าหกแห้ง
คุณหมอจะเป็นสาม
ของป้าหก
นี่ของป่านี่ของคุณหมอ
นะคะ
เอาคุณหมอเพิ่นกับเขา น้องมันก็ได้ บนพันหนึ่ง ได้ล่างพันหนึ่งวิ่ง
แต่ว่าเขาคุณหมอเพิ่นเข้าดูเนาะป่าเนาะ
แม่
ยอมรับอยู่เลขวิ่งเลขเมื่อยเพิ่นนี่เข้าดู
เขา ของของคุณหมอเพิ่นสิเข่าสามสี่งวดหางวดก็สิเว้นไปงวดสองงวด
อืมเขาเพิ่นได้จักงวดแล้วนี่งวดอันเที่ยวนี้
กำลังเข่างวดนี่
โอ้กำลังเข้าศาลที่ผ่านมาบ่ป่า
มันมันมันเว้นไปสองงวดหรือสามงวด
โอ้
น้องมันก็ซื้อมันก็มั่นใจของมันสองคันเว้นงวดสองงวดบ่มามันสิซื้อ
อืม
เอ
เลย
อเอานี่แสดง
เขาซื้อจนเขาชินเขาถือแหละ
แสดงว่างวดนี่เป็นงวดที่สองเนาะป่าเนาะเอาพิจารณาเบิ่งเองครับเพิ่นก็บอกว่ามาให้สามอยู่แล้วครับงวดนี้
แม่นกำลังเข่าได้ กำลังเข่า กำลังเข่า
แต่ของประพูดมาหก ของประพูดมาหกอาจจะจัดใช้กันก็ได้ครับผมเป็นสามหกหกสามหรือว่าจะมาเป็นเลขตัวที่ประพูดจับให้ก็ได้ครับก็คือสี่หกหนึ่ง
ว่ามาหก เนี่ย มันเนี่ยบ่จับหลายจับให้ที่นี่สองตัวเนี่ยมักซื้อมันมักออกข้างล่าง
แปดหกหนึ่ง
อืมค่ะ
อ๋อ แล้วก็แปะแล้วก็เป็นสองศูนย์ศูนย์สอง
เลขเลขคำนวณซุ่มนี่ได้ตามอันนี้มา มักออกข้างล่าง
บ่หลายนะครับท่านผู้ชมบ่หลาย
แต่ว่าเฮาก็ ก็ซื้อเล่นอยู่เรื่อยจับบ่ถือกี่เสือมันก็มาอยู่เรื่อย
<laughs>
เห็นบอกบางหันก็ยังบ่ซื้อจับคันมันซื้อตึกตอบ อ้ายนั่นผู้เรามันบอกน้ำกันลุงผู้นั้นเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ถืออยู่ได้ห้าสิบบาท
นะ โอ้ย
ถือกี่บ่พูดมันว่าถือห้ายังบ่ได้ซื้อ เขาคือบ่ซื้อ
ป้าเอามาแท้ๆป้าบ่ซื้อ
ซื้อก็คุยกันอยู่แล้วก็โทรมาคุมื้อลุง
เพิ่นก็เพิ่นก็เคยชวนพ่อเที่ยงอยู่ดอกครับเพิ่นว่าให้พ่อเที่ยงพาไป แต่พอเที่ยงไปทายถ้ำอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ฮู้จักมื้อนะว่าเพิ่นจะบอกเพิ่นจะเฮ็ดมื้อใดจังซี่นะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็บ่ฮู้จักแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าพูดมาอยู่แล้วเนาะ
ก็เพิ่นบอกอยู่
ครับ
เด็ก
ก็คือเลข
เพิ่นก็ได้เพิ่นก็บอก
เลขงวดที่ผ่านมาที่ให้ก็คือจังนั้นล่ะ
ได้น้ำเพิ่นล่ะป้าก็มาคำนวณเฮ็ดเฮ็ดจับถ้ามันออกปั๊บก็เอาโตะเลขล่างเลขท้ายเลขล่างตั้ง
อืม
อืม
เห็น
อืม
ป้าคนมักเนาะป้าก็มักอมมาสูตรเขา
<laughs>
เห็นผาเฮ็ดอื้อมันเข้าท่า
ลอยออกมาแหน่จักหน่อยหนึ่ง
อมคือกันแล้ว อันลูกนั่นแล้วก็บอก นี่อมมายังบ่มั่นใจเลยบ่มั่นใจถ้าลุงแล้วบอกอันเอาเอาเลขเลขหกกับเลขอันแปดใส่พอช่วงนั้นเขาสิจับมาใส่มันเหลือหาโตนะเหลือหาโตเขาสิจับเอาป้ายังบ่หันจับเองได้ต้องรอแล้วบอก
อืม
บางเทื่อจับไปก็ถืออยู่
ประพูน ประพูดก็ยังรอลุงเราอยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้เห็นสมหน้าเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมาอยู่เพิ่นส่วนบ่เที่ยงอีหลีอยู่งวดที่ผ่านมานี่
คนมักคือกันเนาะคนใหญ่น้ำกันมากก็มากันแล้วก็มาเล่นอยู่เรื่อยได้เลขมาแล้วก็บอกเพิ่นหันว่าถือจักเทื่อใด
แม่น เขาก็บ่ได้รับเขางวดนี้
จุด จุดอันที่แรกนั่นเพิ่นต้องเพิ่นบอกป้ามาบอกป้ามาที่แรกมันเลขคำนวณก็มันมันออกเก้าสามห้าเพิ่นก็บ่ถือเขาบาทเลยเขาได้เกือบล้าน
โอ้ยแสดงว่าเขาได้หลายเที่ยวที่นี่
เขามีเงินซื้อเขาซื้อเขาซื้อของเขาตลอด
เนี่ยเขาได้ทุกงวดเนาะได้ทุกงวดแล้วมันเข้าใจมันก็ทุนเนาะซื้อหลายก็บ่ย้านเด้
อันซื้อคันคันมันเว้นไปเขาก็เขาก็คอยซื้ออยู่แต่มันเว้นโดนๆเขาก็ซื้อหนักเอาเพราะเทื่องก็เขาสิซื้อ
โอ้คันเว้นไปจักสองมื้อสามมื้อนี่
แม่นช่วย
งวดที่สี่นี่ทุ่มเลย
เขาก็เขาก็จัดหนัก
เหมือนแบบว่าเขาจับจุดถูก
เออเขา
นะ
เขาจนชินแหละจนว่ามันซ้ำไหนซ้ำไหนมันสิพลาดสิออกมันกับบ่พลาดของเขา
อื มค่ะ
ก็เล่นไปน้ำเขาไปบางทีคนมักเลย
เอาเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปไปเบิ่งตัวเลขชัดๆที่ประพูนคำนวณให้งวดนี้เนาะครับเนาะ
ก็มักม่วนเนาะ ได้ซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าของคุณหมอนี่ก็บ่พลาดครับเลขเมื่อยเพิ่น
เด็กเมื่อยเพิ่น
เพิ่นว่าพอพอประพูนว่าพลาดมาได้สองงวดแล้วก็เพิ่งเข้างวดนี่ต้องเข้าประมาณสี่ห้างวดมันถึงจะจังสิหลุดไปเนาะป้าเนาะ
ถ้ามันเข่ามันเข่าต่อกันสามสี่งวดอยู่
เออไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผู้ชมพาไปเบิ่งชัดๆครับผมเนาะ
เขาก็เล่นของเขาเขาก็พอได้ใส่อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ยังบ่เฮียงเต็มผบ
เอา
ค่ะ
อยู่
ค่ะป้า
มื้อนี้ มื้อนี้ต้องตั้งใจฟังประพูนดีๆเอาเบิ่ง
ฟังคิดซอยกันยังบ่มีผู้ใดผู้คน
ค่ะ
งวดนี้ฝัน
งวดนี้ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันจั่งใดคะป้า
ฝัน เมื่อคืนนี่ฝันก็จำได้จนว่าเจ้ฝันว่าได้ได้อุ้มน้องนิ่มอุ้มลูกสาวเจ้าของวันเป็นเด็กหน่อยเด้
อืม
ฝันว่าได้อุ้มน้องนิ่มน้องนิ่มมันบอกเลข
ค่ะ
มันว่าว่าทองจี้จูนจุนจี้มันว่า
ที่อยู่ในที่
จี้จูนจุนจี้
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเลขคำนวณมีสี่นะ ถ้าจะตีสี่ศูนย์มันจะขึ้นขึ้นแจน สี่ศูนย์ ศูนย์สี่มันว่า มันบอกว่าฝันแค่นี้
ค่ะ
โอ้ลูกขึ้นฝันตัวนี่วะ
ตอนเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่งามเลยพอตามตรง
มีนะเลขคำนวณมี
เอาก็เบิ่งในหันได้ไปหยังมีบ่น่ะ
บ่
มาถึงสมบูรณ์ทั้งล่างเลยบัดนี้ซื้อน้ำทำนายฝันก่อน
<laughs>
รถเราไล่งวดเราเว้าเนี่ยเอาอีหลี
ว่ามาตั้งแต่นี่แต่โดนแล้ว
มีเท่านี้
แม่น ฝันว่าได้อุ้มลูกสาวเจ้าของหวานเป็นเด็กน้อยๆมันหัดเว้าจีศูนย์ศูนย์จีมันว่า
อืม
ก็ฝันสั่นอีหลีบ่พูดกัน
อื ม
แม่ก็ฝันเท่านี้บ่ได้ฝัน
เอา แต่ว่าก็ได้ตัวเลขเนาะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งตัวเลข
ก็บ่ฮู้แล้วฝันเมื่อคืนนี่ก็มาก็เว้าสู่กันฟังไปสิ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ก็งามได้อครับท่านผู้
ค่ะ
เออ
ชมเนาะ
นี่แค่นี้
มาจะพาไปเบิ่งบัดนี้สูตรคำนวณของบ่พูด
โอ้เพิ่นอักไว้เฉยตัวนี้
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของป้าพูนนะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นแปดหกหนึ่งมีแปดหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็สองศูนย์นะคะสำหรับตัวเก่งหรือว่าตัววิ่งงวดนี้ของป้าพูนนะคะก็คือเลขหกนะคะท่านผู้ชมก็คือวิ่งหกนะคะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะแล้วก็เลขเอ่อเลขวิ่งของป้าพูนนะคะจะมาคู่กันกับของคุณหมอนะคะท่านผู้ชมเนาะของคุณหมอนะคะก็ เอ่อเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมแต่ส่วนมากนะคะก็จะเข้านะคะเข้าสามงวดหลุดสองงวดอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะของคุณหมองวดนี้นะคะก็จะเป็นเลขสามนะคะท่านผู้ชมเนาะวิ่งสามนะคะก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะใครที่ชอบนะคะมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล ด้วยนะคะคลิปหน้านะคะมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีมีเลขความฝันของป้าพูนด้วยนะคะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะสำหรับคลิปนี้เอมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ